แฮงบอกฮาดา แฮงบอกฮาดา มีความสุข พีกลฮาดา พีกลฮาดา เหนื่อย ฮัมดึนดา ฮัมดึนดา ยาก ลำบาก อาพืดา อาพืดา เจ็บ ปวด ป่วย ทาชิดา ทาชิดา บาดเจ็บ เป็นแผล นัดดา นัดดา หายป่วย หายดี ยอนดา ยอนดา เปิด ใช้กับประตูหน้าต่าง ทัดดา ทัดดา ปิด ใช้กับประตูหน้าต่าง ยอรีนาดา ยอรีนาดา เป็นไข้ ตัวร้อน คัมกีเอ คันลีดา เป็นหวัด ติดหวัด คีชิมฮาดา คีชิมฮาดา ไอ ซอนซาฮาดา ซอนซาฮาดา ท้องเสีย ชุบดา ชุบดา หนาว ทอบดา ทอบดา ร้อน ตาตึดฮาดา ตาตึดฮาดา อุ่น อบอุ่น ชีวันฮาดา ชีวันฮาดา เย็น เย็นสบาย ซอนซอนฮาดา ซอนซอนฮาดา เย็น เย็นสบาย พกยงฮาดา พกยงฮาดา กินยา ชีระโยฮาดา ชีระโยฮาดา รักษา ตรวจรักษาโรค ชินระโยฮาดา รักษา ตรวจรักษาโรค ชูชุนฮาดา ชูชุนฮาดา ผ่าตัด พารือดา พารือดา ทา ฉาบ ภูรือดา ภูรือดา เรียก ร้อง อิ่ม ภูริดา ภูริดา ติด แปะ พุนดา พุนดา แก้ คาย นบดา นบดา สูง นัดดา นัดดา ต่ำ โชชิมฮาดา โชชิมฮาดา ระวัง ซูอีฮาดา ซูอีฮาดา ระวัง วีฮอมฮาดา วีฮอมฮาดา อันตราย พีอูดา พีอูดา สูบ คัดดา คัดดา เหมือน ทาลือดา ทาลือดา แตกต่าง ทาลือดา ทาลือดา แตกต่าง